เราไปทำมัน
บอกแล้วทำไม
อะไรไม่ต้องไปทำมันไม่ต้อง
ไปหน่อย
เป็นอะไรเนี่ย
มึงตังตึงตังไว้ ทำไมไม่มีความเกรงใจหลังลูกตัวเองกับแต่งดึกเนี่ย ตึงตึงตึงอ่ะถามหน่อยมึงลองไปนอนอยู่ข้างไหนรู้ไหมว่ามึงนอนคุกขนาดไหน ตึงตึงตึงอยู่นั่นเนี่ย ลูกสาวแต่คนแล้วกูบอกครอบครัวมึงอ่ะกูไม่ได้ยอมรับเลย แล้วกูบอกไปว่ากูไม่ได้มึงอยู่ กูบอกเลย แม้แต่อีกเนี่ยกูยังไม่อยากจะแตะเลย เดี๋ยวจะอดแล้วบอกหลายครั้งละ กูจะเกรงใจมันตึงตึงตึงอยู่ไหนกูเคยทำให้แบบเนี่ย
มีอะไรพูดให้หมด
เด็กมันก็เล่นอยู่
ฉันเข้าใจฉันรักแต่ฉันรำคาญนะ ฉันบอกฉันไม่ได้มาอาศัย ฉันไม่ได้อาศัยมันอยู่แต่ฉันมาอาศัยอยู่เนี่ยฉันจะไม่พูดสักคำ แต่ฉันบอกเลยฉันไม่เคยคิดจะมาอาศัยด้วย พูดตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานเลยบอกไปก่อนนะ บอกเลยจะให้ฉันมากักตัวของหาไหนฉันทำไม่ได้
น้องเชียร์ไป
เพราะฉะนั้น มันมีไข่พื้นฐานที่ไม่เคยไปอยู่แบบคนแบบนี้
เข้าห้องไปเลย
อยู่นี่ไม่เคยพูดจริงๆเลย บอกเราทำได้ทุกอย่างเนี่ยบอกก่อนนะแต่กูไม่ยอมรับหรอก หาไม่มีอะไรยอมรับมั้งเนี่ย อยากขึ้นเลยบอกก่อนอยากขึ้นมาเลยจะบอกให้ทราบ หลายครั้งก็ตึงตึงตึงอะไรก็ป่าดึกลับๆอยู่ตื่นมาเนี่ยไม่ใช่ บอกเลยไม่เดียวของมันคนมัน คนไทยหรอก บอกแค่ความก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยในเมื่ออยู่ด้วยกันหรอ อะไรของกูเองเต็มไปหมดไม่มีอะไรเลยของกูเนี่ยจะเข้าได้มั่งเลยเข้าไม่ได้เลยจะหยิบของอะไรนี่หยิบไม่ได้เข้าแม้ไปอยู่ข้างในนี่ไปหาที่ไหนได้ถามหน่อยเนี่ย
ก็จัดสักทีบ้านก็ได้จัดสักทีเดี๋ยวจะจัดสักทีเพราะมันไม่รู้จะวางตรงไหนเหมือนกัน
ทำได้แค่นี้เองนะ ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยขอหน่อยที่หยิบแต่จะว่าเอาของไปเองใช่ไหมนี่เอาไม่ได้ไปหาที่ไหนถามหน่อย ของบอกของใครของมันยังจะมาถักโถมอีกอ่ะ
สมอะไร
ก็ไม่รู้จะวาง
อย่ามาขู่เลยทำคนไม่รู้เนาะเบื่อจริงเนาะ
แล้ววันซื้อมาไปคือเรื่องของอะไร
หรืออะไรวันอาทิตย์หรืออะไร
ยังไม่รู้เรื่องว่าเรื่องอะไรอยากถามอ่ะของอะไร
ไม่รู้ว่าของข้างล่างเทือนไปหมด
ของอะไรอ่ะอะไรอ่ะของอะไร
ตรงไหนอ่ะ
หนาโทรทัศน์อ่ะ
พูดมา ไม่รู้เรื่องไม่ดีไม่ยุ่งเลยเรื่องของอะไรอ่ะพูดมาจะตัด
ไม่ยุ่งเลย ไอ้ก่อนที่หน้าที่ไม่ได้ยุ่งอ่ะจริงหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อะไรตรงไหน
ไอ้คำว่าอะไรอย่ามาถามเลยกูไม่รู้ใจ
อะไรละพูดมาสิพูดมาจะตัดมันคือของอะไร
พูดมาอะไรมันตรงเลยเพราะไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
มันคืออะไร
มันตรงไหนบอกมาเลย
ไม่มีใครก็ไม่ยุ่งหรอก
แต่ดีแหละที่ไม่ยุ่งอ่ะ
แล้วมาหาว่ายุ่งเนี่ยหมายถึงอะไรมัน
ยุ่งอ่ะทำไมไม่พูดมาน่ะ
อะไรไม่ยุ่งมาพูดมาเลย
คืออะไรอ่ะ เราบอกใครของไม่เป็นที่เก็บไปเป็นที่ยังไม่รู้เลยอะไรเก็บไปเป็นที่
เป็นที่เลยของแต่ละอย่างใช่เป็นที่เลย
ยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่มันใช่อย่างเดียว
อะไรมั่ง
แล้วอะไรพูดมาสิอะไรมันคืออะไร
มันคืออะไรมั่ง
ยังรู้ไม่ยังนึกไม่ออกเลยอะไรคืออะไรพูดถึงเนี่ย
ถ้าก็สมองไปเนี่ยไงก็ขี่ไม่ออกวะ
นั่นแหละไม่มีสมองนั่นแหละเอ้าอะไรพูดมาดิเอาพูดมาเลยพูดมา
บอกมาคิดออกบอกมา แล้วพูดมาบอกมาเลยไม่มีสมองเนี่ยบอกไปเลย
อยากรู้เหมือนกันสงสัยมานานแล้ว
ว่ามาได้แต่พูดมาไม่ได้เนี่ยใครกันแน่ ไม่มีสมองเนี่ย
ว่าใช้ของเก็บเป็นที่ของอะไรอะยังไม่รู้เรื่องเลยอยากเก็บอะไรเป็นที่ยังไม่รู้เรื่องเลย
รู้อยู่แก่ใจ
พูดมาเนี่ยชาติพระพุทธเจ้าพูดมาเลยว่าคืออะไร
ว่าไม่มีสมองไม่บื้อเนี่ยก็บอกมาสิคนมีสมองพูดมา
คืออะไรพูดมาเลย
รู้อยู่แก่ใจ
จะได้รู้
เนี่ยรู้อยู่เป็นใจพูดอย่างเงี้ยใครไม่มีสมองกันเนี่ย
มันจะได้รู้คนเราอ่ะจะคุยกันได้รู้เรื่อง
โนรีมึงปากดีนะแม่โนรีเนาะเอาไป
เควียง เควียงแหวนอยู่ไหนที่มองไม่เห็น
ไป ไหนไป
ลงไปแล้วไหม
ปล่อยฉันมันปากอย่างนี้นี่แทงนี่เหรอ
ไม่รู้ เฮ้ย มึงกับปากดีหรือเปล่าล่ะ มึงกับปากดีหรือเปล่ารู้ไหม
รีบเลยรีบเลย รีบรีบอ่ะ
ใครปากดีกันแน่
ไม่เอาไงกูอีกอ่ะ
หาเลย
ไปเลยไหม
กูขอตังค์ไว้ทีละมึงกูจะ อย่ามาให้กูเห็นไหนนะมึง
มีใครก็กลัวมึงหรอกอีบ้า
เออยัดลงไปผมทำไอ้หัวแตกเลย
มีใครก็กลัวมึงหรอก
นี่ครับ
ใครคนที่มึงด่ามาตั้งนานใครคนใครปากดีกันแน่
มึงอย่ามาเก่งนะมึง
อย่ามาโทษมึงคนอะไรกู ด่าทุกวันกูจะส่งผลทุกวันใครคนใครกันแน่วะ
อย่ามึงอย่าพูดมึงปากหมาเลยเนาะ
อะไรฝ่ามาอีกอะ
เก่งมึงลงมาเลยนะมึงเก่งลงมา
กูเป็นคนจิตใจดีกูไม่รังแกสัตว์ไม่มีทางสู้หรอก
โอ้ยยังพูดเลย ไว้มีทางจะไป
ด่ากูนะด่านาทนด่าว่าไอ้ควายสื่อบือไม่รู้เรื่องด่าไม่รู้สึกไม่ใช่ไม่รู้สึก แต่คนเขาใจจิตใจดี
ขอทีเลยฉันจะไม่ทำนี้แหละต่อไป ฉันขอทีเดียวเท่านั้นแหละ
แต่ฟังเอาไว้อยู่
เก่งไม่ยัง
ทำไร ทำไรมึงทำไรอ่ะ
ขอทีเดียว
หยุดก่อนแล้วอ่านใหม่